ฉันแต่งงานกับฉันสองคนน่ะพวกเธอมายุ่งอะไรกับฉันน่ะ
เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาไม่ต้องมาสนใจอะไรเขาหรอก
เราไม่ต้องการความสิทธิพิเศษมากไปกว่าคนอื่นหรอก เราแค่ต้องการ normal life อะ
รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะครับในทางสังคมก็มันก็เป็นเพศที่สามที่เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาไม่ต้องมาสนใจอะไรเขาหรอก
เราก็ส่วนหนึ่งที่เราเป็นเพศทางเลือกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเรานิยามตัวเองเราก็คือเป็นไบเซ็กชวลละกัน แบบว่าชอบทั้งชายและหญิง คือเดี๋ยวนี้เรื่องความรักหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จำกัดเพศอยู่แล้ว
ก็เฉยๆผมก็เป็นเกย์
ถ้าในสังคมไทยแล้วว่าไม่ได้ยอมรับแบบจริงๆจังๆคือปากเนี่ยก็พูดว่ายอมรับนะเห็นดีเห็นงามด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในทางปฏิบัติกลับเลือกปฏิบัติคือเขาตัดสินเราที่เพศเลยโดยที่ไม่ได้วัดที่ performance เลยสถาบันพื้นฐานเลยก็คือครอบครัวเนี่ยก็บอกว่ายอมรับอ่ะเห็นดีเห็นงามด้วยนะแต่ mindset ของเขาอ่ะไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปกับคำพูดของเขาอ่ะเขากลับสอนลูกสอนคนในครอบครัวว่าเนี่ยเธอต้องเป็นชายจริงหญิงแท้นะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินเขาได้เพราะเขาอาจจะคิดว่าการที่เราเป็นเพศที่3เนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ในสังคมนั้นลำบากทั้งที่ทุกคนเป็นธรรมชาติเราคือมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเราเกิดขึ้นมาจากคาร์บอน
ไม่มีครับก็เห็นสาวประเภทสองหรือพวกชายรักชายเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติไม่เห็นเขามีอะไรผิดปกติอะไรตรงไหนเลยเขาก็ไปกินข้าวได้ทำงานได้เหมือนกับเราทั่วไปนี่แหละ
ในณปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีผลนะ ทุกคนเขาก็มองเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของการทำงานหรืออะไรที่มันค่อนข้างทางการ เขาจะค่อนข้าง fix กับเรื่องการแต่งกายอะไรเงี้ย เป็นผู้ชายแต่อยากแต่งเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ดูดี มีผลแค่ตรงนั้นนะสำหรับเรา แต่ที่เหลือเราก็ใช้ชีวิตปกติได้สบาย
นี่
เพศสภาพจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีผลกับการใช้ชีวิตใดๆหรอกตัวเราเองมันมีผลเพราะมันก็เป็นตัวเราอ่ะเราอยากดำเนินชีวิตโดยทุกๆวันเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ในแง่มุมนึงอ่ะสังคมไทยเขาไม่ได้เปิดกว้างหรือไม่ได้ยอมรับอย่างจริงๆจังๆแบบที่เขาพูดมันก็อาจจะถูกเลือกปฏิบัติได้ต่อให้เราจะมีศักยภาพมากแค่ไหนเขาก็ไม่ได้จะยอมรับเราเพราะว่าเราไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้แหละสุดท้ายแล้วว่าเขาก็ตัดสินเราเพียงแค่ว่าเราเป็นแบบเนี้ยเขายังไม่ได้รู้จักเราเลยว่าเราเป็นคนยังไงผ่านอะไรมาบ้างเราจบอะไรมาเขาไม่ได้มองความสามารถเราเลยแต่เขาอะตัดสินเราเลยมันก็มีแบบเพื่อนพี่ก็มาแชร์ประสบการณ์ไปทำงานสมัครงานเขาบอกไม่ค่อยอยากจะรับเลยเพศที่3เขามองว่าเราอะค่อนข้าง aggressive อารมณ์รุนแรงแปรปรวนเนี่ยและจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเป็นแบบนั้นเลย
ถ้าจะบอกว่าเปิดกว้างก็ยังไม่ค่อยเปิดกว้างมากเท่าไหร่นะครับเพราะยังมีคนเก่าๆที่เขายังแอนตี้เรื่องแบบนี้อยู่แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างเราก็ไม่มีปัญหานะครับก็ยอมรับได้ทุกเพศสภาพครับ
คนที่เรารู้จักหรือคนในครอบครัวบางคนก็เหมือนจะยอมรับไม่ได้ แบบว่าทำไมถึงต้องเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเปิดกว้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากขนาดนั้น พอมีอะไรที่ผิดพลาดเข้าหน่อยมันจะโดนเพ่งเล็งเสมอ
ยอมรับครับ
จริงๆแล้วมันถามว่ามันเปิดกว้างไหมต้องพูดอย่างนี้กันว่าทุกคนเริ่มให้ความสำคัญกับมันละ generation ใหม่ๆอ่ะเขาก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วว่าเราต้องมองเห็นความสำคัญของเพศทางเลือกนะทุกคนมีสิทธิแล้วก็เสรีภาพในร่างกายของตัวเองในความคิดของเราที่เราจะเลือกที่จะเป็นแบบนี้เพราะฉันมีความสุขสำหรับ Pride Month แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้มันเป็นแค่เดือนนี้คือมันควรจะเป็นปกติอะแต่สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้คือมันแสดงให้เห็นว่าเราเริ่มมีการเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปมากขึ้นถึงมันอาจจะไม่ได้ส่งผลนะเวลานี้นะตอนนี้เลยอะแต่ว่าพี่คิดว่ามันน่าจะดำเนินต่อไปได้ไกลแล้วก็เปิดกว้างมากขึ้นในอนาคตนะ
ไม่มีครับนับถือศาสนาอะไรก็เป็นเพศไหนก็ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาเลย
ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ยึดถือศาสนาแล้วเป็นเพศทางเลือกอะเราว่าไม่มีผลอะไรเลยแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องอยู่ในศาสนาใดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอิสลามที่เขาเคร่งมากๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีผลอยู่แล้วหรือศาสนาพุทธบางคนเขาแบบว่าเป็น transgender ที่เขาอยากบวชเขาก็บวชไม่ได้เพราะว่าในศาสนาพุทธนั้นเป็นบาปอะไรอย่างเงี้ยถ้าจิตใจเราสะอาดเป็นคนดีเราก็ทำประพฤติไปโดยที่เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับศาสนาก็ได้
มีครับ
คือเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับพี่พี่คิดว่ามันก็อาจจะมีผลแหละถ้าเราอยู่ในศาสนาที่เคร่งทุกศาสนาทุกศาสนามันมีศาสนิกชนใช่ไหมศาสนิกชนนั่นแหละคือตัวจัดคือคนที่จะมาตัดสินคนนั้นคนนี้ซึ่งหลักคำสอนหลักธรรมอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อตัดสินนะแต่ศาสนิกชนนั่นแหละคือผู้ที่มาตัดสินว่าเธอผิดเธอถูกเธออย่างนั้นอย่างนี้หลักคำสอนก็คือส่วนหลักคำสอนแต่ mindset ของคนที่เป็นศาสนิกชนต่างหากที่มีอิทธิพลในการจะมาแบบตัดสินเพศทางเลือกหรือตัดสินเพศที่3อย่างเรา
พรบสมรสเท่าเทียมสังคมเรามันก็เท่าเทียมอยู่แล้วมันก็มีพรบนี้ก็ดีครับ
ก็สำหรับเราเราก็ยังเชียร์พรบสมรสเท่าเทียมอยู่ดีเพราะเรารู้สึกว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ยมันยังไม่ให้อะไรมากพอถ้าเรามาดูที่เนื้อหาจริงๆแล้วอะคู่ชีวิตเนี่ยยังตัดสิทธิ์อะไรหลายอย่างไปโดยใช่เหตุมันเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าสองคนนี้เป็นคู่รักกันแต่ว่าเรื่องสิทธิ์อะไรต่างๆคือยังไม่เท่ากันนี้เรารู้สึกว่าสมรสเท่าเทียมยังไงก็ดีกว่า
อันนี้ใช่ไหม อืม อืมใช่
พี่มองว่ากฎหมายพรบคู่ชีวิตเนี่ยแค่คำทางกฎหมายก็ไม่เหมือนกันแล้วคู่ชีวิตกับคู่สมรสสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็คือได้สิทธิ์ทุกอย่างที่คู่สมรสควรจะได้ถ้าหากสมมติว่าสามีของพี่เนี่ยเข้าโรงพยาบาลพี่ก็สามารถเซ็นเอกสารให้แทนได้เพราะเขาถือว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันแต่พรบคู่ชีวิตเนี่ยกลับไม่เหมือนกันตรงที่เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่สามารถที่จะเซ็นเอกสารให้สามีพี่ได้เพราะคือคู่ชีวิตไม่ใช่คู่สมรสมันก็เลยมีข้อแตกต่างกันดังนั้นน่ะพี่เลยไม่สนับสนุนให้เป็นพรบคู่ชีวิตมันควรจะเป็นพรบสมรสเท่าเทียมฉันแต่งงานกับฉันสองคนน่ะพวกเธอมายุ่งอะไรกับฉันน่ะฉันก็ไม่ได้แบบว่าไปแต่งงานบนหัวเธอพวกเธอก็ไม่จำเป็นต้องมาเดือดร้อนกับฉันคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยการใช้ตรรกะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาไม่เหมือนเราแค่นั้นเลย
ให้สังคมพวกคนเก่าๆให้เปิดใจรับพวกเพศสภาพพวกนี้ด้วยพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่ยอมรับก็อยากให้เขาเปิดใจที่จะยอมรับในเพศสภาพของลูกตัวเองแล้วก็เพศทางเลือกพวก LGBTQ เนี่ยนะครับ
เอาจริงๆเราไม่ต้องการความสิทธิพิเศษหรืออะไรมากไปกว่าคนอื่นหรอกเราแค่ต้องการความเป็น normal life อะแบบว่าแค่เดินไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็ไม่ต้องมากังวลหรือเราต้องไม่เครียดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่มองเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งกันก็พอ
บอกว่า
ในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าการปกครองแบบปิตาธิปไตยเพศชายเป็นใหญ่ ผู้หญิงเองก็ต้องต่อสู้เหมือนกัน เช่นเดียวกันกับเพศที่3เหมือนกันเราก็ต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิในสิ่งที่เราควรจะได้เราก็อยากจะให้ทุกคนมี empathy ต่อคนอื่น สุดท้ายแล้วก็คือแบบมันไม่มีที่สถานที่ใดบนโลก หรือประเทศใดในโลกนี้ที่จะเปิดกว้างหรือยอมรับเราได้อย่าง 100% หรอกเราเป็นประชากรในประเทศนี้เราก็อยากมีกฎหมายที่รองรับตัวเราไม่ว่าจะในสถานะใดๆก็ตามเพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็เพื่อความเป็นส่วนตัวของเรา